ญี่ปุ่นหวานมากมีคนตาดีถ่ายคลิป ไบรท์ วชิรวิชญ์และเนเน่พรนับพัน เดินจูงมือ เดินเที่ยวกินข้าวกันที่ญี่ปุ่น น่ารักมุ้งมิ้ง จนแฟนๆต่างยินดีกับเรื่องราวครั้งนี้ เรามาย้อนดูภาพงานคอนเสิร์ตที่ไบรท์และเนเน่ขึ้นคอนเสิร์ตบนเวทีเดียวกันของโตศักดิ์สิทธิ์ใน Piano and I The Magic 7 Concert เมื่อเดือนก่อนกันนะครับ
มีความสุขไหมครับวันนี้ มีความสุขไหมครับวันนี้ ผมรู้ว่าเป็นคอนเสิร์ตเปียโนนะครับ แต่เรามากระโดดด้วยกันได้ไหมครับ ร้องด้วยกันได้ไหมครับ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป อีกหนึ่งรอบอีกรอบมาแต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้น one two ไปกันมาเจอเธอ เธอคงไม่ว่า ขอเสียงกรี๊ดให้กับแขกรับเชิญ The Magic Seven นะครับ
ชีวิตให้สัญญา จะอยู่จะสู้เพื่อเธอ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ในโลกที่โหดร้าย
ชีวิตฉันต่อจากนี้ที่ฉันมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหมอยากอยู่ตลอดได้พบเธอทุกวันสุดใจ อยากเป็นคนที่ให้เธอยอมแพ้เธออีกเหมือนวันเป็นในช่วงที่เธอ อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ